เมื่อวันอังคารที่ 25 มกราคมที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรม อุทิศถวายเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ อดีตผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช อดีต ประธานสมัชชามหาคณิสสร อดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ พระอารามหลวง อดีตที่ปรึกษาสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา อดีตประธานอำนวยการโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า โดยภายในงานพระครูโสธิธรรมวิเทศ รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ได้แสดงปาฐกถาธรรม ก่อนที่จะประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสวดอภิธรรม โดยพระครูโสธิธรรมวิเทศ รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ได้จุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย กัลยาณมิตรอัปสรสุดาเกียรติศิลป์จุดธูปเทียนหน้าตู้พระธรรม พระวิวัฒน์วิวัฒโก จุดธูปเทียนที่เครื่องทองน้อย หน้ารูปเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ จากนั้นเป็นพิธีอาราธนาศีล อาราธนาธรรม ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้สวดพระอภิธรรม โดยพระมหาสมบัติอินทปัญโย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย เป็นประธานสงฆ์นำสวดก่อนที่จะประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุล โดยคณะสงฆ์วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย พร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่เป็นผู้แทนคณะกัลยาณมิตร วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียก็ได้ถวายจตุปัจจัยแด่คณะสงฆ์ค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับยอดกัลยาณมิตรทุกๆท่านค่ะ ที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ